สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เอาวิกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแผ่นเสริมบางนะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะเพิ่งจะลงเป็นแบบคลิปสั้นลงไปนะคะ ว่า วิกทรงนี้แผ่นเสริมงานรุ่นนี้นะคะทำทรงไหนบ้างนะคะทำทรงไหนได้บ้าง จริงๆอ่ะมันมากกว่านั้นนะคะ มากกว่าที่ลงในคลิปนะคะ ซึ่งทำได้ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ ซึ่งแต่ว่ามันต้องเหมาะกับศีรษะลูกค้าแต่ละคนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ทำแบบนี้แต่ว่าผมเรานะคะ มันไม่ได้เหมาะนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ งานตัวนี้นะคะ เป็นงานทอโมโนนะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะกำลังจะส่งลูกค้าแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะแต่ฝนกำลังตกแล้วตอนนี้นะคะ ก็ส่งไปที่เพชรเกษมนะคะ ก็จะรีวิววิธีการใส่ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่างานมันเป็นยังไงนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถทำได้ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ดูตามนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการใส่ชอบความสบาย แล้วก็สามารถใส่งานแบบนี้ได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สอบถามแม่ค้ามาได้เลยค่ะรุ่นนี้นะคะ งานแบบนี้นี่โมโนนะคะ เป็นโมโนนะคะ ขนาดของแผ่นงานนะคะ กว้างตรงนี้ 13 เซนแล้วก็ลึกนะคะ 16 เซนนะคะ อันนี้ปกติจะมีกิ๊บอยู่ 4 ตัว 1 2 3 4 แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีผมบางบางเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบว่าหัวล้านด้านหน้าไม่ใช่นะคะ ก็เลยติดกิ๊บเพิ่มให้นะคะ เพื่อที่จะให้มีความ แน่นขึ้นนะคะ ด้านหน้านะคะ แน่นขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามั่นใจมากขึ้นเนาะเพราะว่าก็ติดกิ๊บทุกตัวเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เทปกาวนะคะ งานนี้นะคะ อันนี้คือดัดและเซตเสยนะคะ ตามทรงที่ลูกค้าสั่งมานะ วันนี้แม่ค้าก็ใส่เสริมบางนะขี้เกียจเซ็ตผม นี่ ก็งานตัวนี้จะสอนวิธีใส่ลูกค้านั่นแหละนะคะ ก็นี่เราเปิดกิ๊บตัวหน้านะคะ เปิดกิ๊บทุกตัวทุกตัวเลย เปิดทุกตัวก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะนี่สุดหล่อของเรานะคะ ก็พยายามใช้หุ่นที่ศีรษะเนี่ยจะใกล้เคียงกับศีรษะลูกค้าแต่ละคน ซึ่งลูกค้าเวลาสั่งซื้อออนไลน์นะคะ จะต้องถ่ายรูปนะคะ ศีรษะของลูกค้า